Life could be a dream. Life could be a dream.
ต้นน้ำดูข้างหน้าครับ
พญานาคใช่ไหม
ครับสวยัไหม
คร บ
นี่คือวัดอารามมงค
ว้าวนินจาเต่าก็มีอ่ะ
ล
แล้วก็เชียร์ด้วย
มีอะไรบ้างครับ
1 ขวดครับครับ
สาธุ ครับ
ไป let's go ทางนี้ค่ะ ไปให้อาหารปลากันก่อนเลย
ทางนี้ ไม่ได้ อย่างอะไร
โอ้มีองค์พระอุปคุตด้วย สาธุ
อาพุธแม่ปลาเหไปหาปลาค้ามา
เดี๋ยวมานี่ทำอย่างนี้ค่ะ
ไม่หรอ เ
ค่อยๆค่อยๆเหมือนเสียงเซียมซีค่ะ ถือดีๆนะ
โอ
ไอ้ปลาวัดเนี่ยปลาวา
้
ปลาสวายป่ะเนี่ยหรือปลาดุกปลาสวายเหรอ
ว้ายตัวโตเลยเนาะ
ปลาตุมี
ปลาดุกเหรอ
ใช่ปลาตุที่เรากิน
หรอเพราะตัวใหญ่มันจะกินหัวต้นน้ำได้เลยนะ
อืม
ใช่ไหม
อุ้ยแต่ได้เป็นนักดำน้ำไง
หมอปลาดุกจะไม่กินต้นน้ำเหรอ
ดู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  ว้า
ตัวเบอร์เริ่มเลย
ว เริ่มเลย
เดี๋ยวหาอาหารปลา
เหลือเริ่มเลยเนาะ
เรียบร้อย
ใกล้ๆต้นน้ำหน่อยแล้ว
โอ้ตัวโตมากเลย
น้ำตกไปปลากินน้ำเลยนะนี่
ร่วมทำบุญค่าน้ำ ต้นน้ำคะ
น้ำมาทางประโยชน์เร็วร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟ
ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม
อย่างไรให้ค่ะ ปู่คันธดาม
อุ้ยสวยจังเลยสาธุครับสวยจังเลย
มหานาคราชที่บานบุรี
สาธุครับ สวยไหมครับ
สาธุหรือยังครับ
พญานาคของจริงไหมเนี่ย
ของจริงเลยเหรอ
อันนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ใช่วันไหมคะ
อยู่ที่วัดอร่ามมงคลครับ
ใช่แล้ว
บ้านเราเลยเนาะ
น้ำเดินตามถนนลูก
เดินตามถนนครับ
นี่ไงที่ทางปีนะ
มีชัยตลอดไปเธอ
หนึ่ง สาธุ
ใช่เลย
สีโค้งครับสาธุด้วยลูกรอบที่สอง ขอให้ชีวิตงดงามตามวาดฝัน ขอให้ทุกวันเป็นวันอันสดใสสิ่งทำอยู่จงเจริญยิ่งขึ้นไป สาธ
สาธุ
ุ น้ำรอบต่อทางนี้ลูก น้ำ รอบที่สามลูกมา
ต้นน้ำครับอย่าเพิ่งไปทางโน้นครับยังไม่ถึงรอดต่อไปเลยมันจะตก
ยังไม่ถึงเส้นชัยครับกลับมาเริ่มต้นทางนี้ค่ะ
กลับขึ้นมากลับขึ้นมา ครับ
ด่านต่อตรงตัว
เยี่ยม
สาธุ
สาธ
แล้วเดินพนุมมือรอบ
สายหน้า
ตัวใหญ่ไหมครับ
โอ้ย
ตัวใหญ่มากเลย รอบที่สี่
เดินไปถึง
รอบที่สี่ ขอให้การงานรุ่งเรืองก้าวหน้าค้าขายมีกำไรทำสิ่งใดสำเร็จทุกประการ
รอบที่ ถ้าลูกคุณหลายเล่น ขอให้การงานรุ่งเรืองก้าวหน้าค้าขายมีกำไร
ตุง
ทำสิ่งใดให้สำเร็จทุกประการ
แล้วนะเก็บไม่ได้ อยากเก็บให้น้ำหน่อยัแล้วเก็บไป
คร บ
ก็มีคนถือแอบถือไปรอบ
ขอให้หลวงปู่จงทางนี้ครับทางนี้
ไป
ลอดทางนี้
รอบทางนี้คร
ทางนี้ครับไปัเร็วๆครับ
บ
สวยงามจังเลย
การงานรุ่งเรืองเงินเฟื่อง
ตะแด
รอบ
ง
ฟู
ที่หก ขอให้จิตใจแจ่มใสทุกการงานเฟื่องฟู
สวยงามจังเล ย ว้าวอลังการเลยต้นน้ำอย่าเพิ่งไปครับ
โอ้ทำเป็นถ้ำพญานาคเลย
ใส่ได้ไหมนี่
อนุโมทนา
สาธุ
คาถาเทพทัน
เทพทันใ
โอ
ใจ
้
จ
เทพทันใจองค์เทพทันใจสาธุ
ไม่ครับ
องค์เทพทันใจครับสาธ
ย่างไปใกล้ๆเพิ่นค่ะเพิ่นจิ้มุให้ค่ะ
เดี๋ยวแม่ จิ้มหน้าผากนี่แม่ไปพม่าแม่ก็ทำอย่างนี้นะ สาธุครับพนมมือครับ
จิ๊บจิ๊บ
เอาหน้าผาก
สาธ
หน้าผากไปจุ๊บ
ุ จงเป็นเด็กดีนะครับ
ทำเป็นเด็กดีนะคะ
ปู่ รอดที่เจ็ดขอองค์ปู่จงประเสริฐ
ไว้
นะครับ โอ้ เบาๆครับ โอ้เก่งเลย
อยากไปถึงเส้นชัยแล้วยัง
โอ้ยองค์
อยากถึงเส้นชัยแล้วยัง
น่าตัวใหญ่มากเลยใหญ่กว่าตัว
อีบซัมมุกดาหารคนเป็น
น่าจะใหญ่กว่านะ อันนั้นมันสีแดงเนาะ
ตาออกเขียวแดงเขียว
แดงเขียว
ของเด็ก อันนี้เป็นของเด็ก นี่ไง
นะครับ
มหานคราชาภิบาล ราชภิบาลบุรีศรีกาลสิโธ
เดี๋ยววิ่งไปไหน
วิสุหังวันทาคันธนามหานคราชาภิบาลบุรี ด้วยครับ ถ่ายแต่เทิงๆเด้อ
กลับคืนมาใช้หรือเราเอามาซ่อม แล้วก็ติดตั้งใหม่ เดี๋ยวจะบอกวิธี กัน
กับพระพุทธเจ้า พระพิฆเนศครับ เติมบุญ หยอดเหรียญนะครับ
กดแชร์ กดติดตาม กดแชร์
ช่องต้นน้ำด้วยนะครับ
ต้นน้ำด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บด้วยค่ะผมจุ๊บ
Life could be a dream. Life could be a dream.